นิยายเสียง ณ แดนดินถิ่นนี้มีรัก โดยรัณณา บทที่ สี่ทับหนึ่ง มารับฟังกันต่อนะคะ หลังจากที่รู้ความจริงว่าเมื่อครู่นั้นเธอถูกแกล้งโดยการเอาวิทยุสื่อสารมาจี้คอแล้วหลอกว่าเป็นปืน ภูชิดาก็ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันพร้อมกับทำหน้าบึ้งด้วยความโมโหปนอับอายที่ถูกหลอก ก่อนจะคิดในใจว่านายทหารคนนี้กล้าดียังไงถึงได้มาล้อเล่นกับเธอแบบนี้ คุณครูใบตองมาทำอะไรที่นี่มืดๆค่ำๆครับมากับใครครับแล้วไม่กลัวหรอครับ จ่าดำเอ่ยถามภูชิดาแบบสุภาพทุกประโยคทำเอาหมวดจีรันถึงกับตวัดสายตามองลูกน้องคนสนิทด้วยความหมั่นไส้ ดิฉันมาเดินเล่นดูสวนพลับของเด็กๆค่ะแต่ไม่นึกว่าจะมีทหารโรคจิตแกล้งเอาวิทยุสื่อสารมาจี้คอหอยแล้วหลอกว่าเป็นปืน หญิงสาวเอ่ยตอบจ่าดำด้วยน้ำเสียงราบเรียบก่อนจะแขวะใส่นายทหารหนุ่มเสียหนึ่งดอก เอ ผมจำได้นะว่าไม่ได้บอกว่าไอ้เสาอากาศนี้เป็นปืน คุณเข้าใจไปเองต่างหาก หมวดจีรันชี้นิ้วไปที่เสาอากาศวิทยุ พลางแก้ต่างให้ตัวเองด้วยสีหน้าเรียบนิ่งแต่ในใจนั้นนึกขำครูสาวคนสวยที่กลัวจนเกินเหตุ แต่คุณก็เอามันมาจี้ฉันหลอกให้ฉันเข้าใจผิดจนกลัว ร่างเพรียวแหวใส่นายทหารหนุ่มด้วยความโมโห คุณกลัวจนคิดไปเองต่างหากเล่า หมวดจีรันพูดพลางหัวเราะออกมาเบาๆแล้วทีนี้ทำไมเกิดกลัวขึ้นมาล่ะ ที่มาเดินท่อมๆอยู่กลางป่ากลางเขาค่ำๆไม่เห็นจะกลัว แล้วคุณกล้าดียังไงถึงมาล้อเล่นกับฉันแบบนี้สนุกนักหรือไง ฉันว่าตัวอันตรายก็คือพวกคุณนั่นแหละเป็นทหารแต่คงแอบมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายละสิถึงได้กลัวฉันมาพบมาเห็นเข้าจนต้องเอาเอาวิทยุบ้านี่มาจี้ฉันไว้น่ะ ภูชิดาต่อว่านายทหารหนุ่มกับลูกน้องคู่ใจด้วยความโมโห เออครูใบตองครับใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งเหมารวมผมเข้าไปด้วยสิครับหมวดเขาเป็นคนล้อเล่นกับครูใบตองคนเดียวนะไม่เกี่ยวกับผมเลยผมไม่บังอาจทำอย่างนั้นหรอกครับผมจ่าดำเป็นคนดีสีสังคมไม่มีทางเป็นตัวอันตรายแน่นอนครับผม จ่าดำโยนของร้อนออกไปให้พ้นตัวก่อนจะยกหางตัวเองด้วยรอยยิ้มใสซื่อบริสุทธิ์ แต่เขานั้นลืมไปทุกทีว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือฐานปฏิบัติการยังมีหมวดมดตะนอย ดีมากจ่า กลับไปฐานผมจะให้รางวัลคนดีสีสังคมซะหน่อย ส้วมของฐานเราเต็มพอดีผมจึงต้องการคนดีสีสังคมมาช่วยจัดการอยู่ ไม่ได้จ่าเสนอตัวแบบนี้คงแย่แน่ หมวดจีรันพูดพลางหัวเราะเยาะผู้เป็นลูกน้อง โธ่หมวดนั่นมันโทษชัดๆไม่ใช่รางวัล จ่าดำอดครวญเสียงอ่อยเมื่อถูกดัดหลัง อย่ากลับลำนะว่าไม่ใช่คนดีสีสังคมเพราะถ้าเป็นแบบนั้นโทษของจ่าก็รออยู่เหมือนกัน อีโธ่แล้วมันต่างกันตรงไหนเนี่ย จ่าร่างท้วมเอ่ยพึมพำ <laughs> หมวดจีรันทำเสียงในลำคอ พลางหันมาสบตากับครูสาวคนใหม่ตรงๆพูดด้วยสีหน้าจริงจังเคร่งขรึม ที่ผมทำเมื่อกี้เพราะว่าผมแค่ต้องการจะเตือนเตือนแบบนี้เนี่ยนะ ภูชิดาเอ่ยถาม พลางค้อนตาคว่ำใส่นายทหารหนุ่ม แล้วถ้าฉันเกิดหัวใจวายตายเพราะวิธีการเตือนของคุณใครจะรับผิดชอบทหารเขาทำกับประชาชนอย่างนี้หรอ จ่าดำยกมือข้างหนึ่งขึ้นเพื่อขอทำท่าจะอธิบายแต่ก็ต้องค้างไว้อย่างนั้นเมื่อคนต้นเหตุเหน็บวิทยุสื่อสารเข้าที่เอวแล้วเดินเข้าไปใกล้ครูคนสวยอีกนิดด้วยท่าทางคุกคามจนทำให้ภูชิดาถึงกับหน้าเจื่อนลงนิดหนึ่งพลางก้าวถอยไปข้างหลังแต่ก็ยังทำใจกล้าแหงนหน้าขึ้นมองทหารหนุ่ม จึงได้รู้ว่าเธอสูงแค่ระดับไหล่เขาเท่านั้นเอง คำว่ารั้วของชาติ รู้จักหรือเปล่าคุณครู จะบอกให้นะว่าทหารเขาห่วงประชาชนทุกคนทั้งนั้นแหละ แต่ประชาชนเคยทำตัวลดภาระให้รั้วของชาติบ้างหรือเปล่า วาจาคล้ายกระทบกระเทียบของอีกฝ่ายบวกกับความมีอคติต่อคนในเครื่องแบบของภูชิดา ทำให้หญิงสาวคิดจะโต้เถียง แต่ยังไม่ทันจะขยับปากริมฝีปากหยักคู่นั้นของนายทหารหนุ่มก็ขยับขึ้นสะก่อน และคนที่ไม่เคยศึกษาพื้นที่ศึกษาสถานการณ์ในขณะนั้นให้ดีซะก่อนที่จะมาเดินเล่นท่อมๆแบบนี้ผมก็ต้องทำให้รับรู้สถานการณ์บ้าง คราวหลังจะได้รู้จักกลัวและระวังตัวเองเพราะถ้าเกิดคนที่ยืนอยู่หลังคุณไม่ใช่ผม แต่เป็นพวกเด็กติดยาหรือพ่อค้ายาเสพติดที่บังเอิญผ่านมาแล้วคิดว่าคุณคือสายตำรวจหรือไม่ก็เกิดหน้ามืดขึ้นมาลากเข้าป่าไปปลุกปล้ำขืนใจคุณจะทำยังไงฮะคุณครูใบตองคนสวย คุณ หญิงสาวขึ้นเสียงใส่หมวดจีรันด้วยความโมโหจนทำให้ใบหน้าของเธอที่แดงจัดด้วยอารมณ์กรุ่นโกรธอยู่แล้วยิ่งแดงขึ้นไปอีก ครูครับ ครู ครูใบตองคะ เสียงเรียกเจื้อแจ้วของคำอิงกับทุน เป็นเหมือนระฆังห้ามยกมวยคู่เอกที่ผู้ชมอย่างจ่าดำยังนึกขอบใจที่เด็กสองคนมาช่วยไว้ได้ทันเวลา จากที่มองรูปการและสรุปใจความเอาเองคร่าวๆจ่าดำรู้สึกว่าหมวดจีรันมีวิธีการเตือนครูคนใหม่ที่แปลกๆและเกินเลยไปจริงๆทั้งๆที่เพิ่งจะพบกันเป็นครั้งแรก อารมณ์ไหนกันนะที่ทำให้ผู้บังคับบัญชาของจ่าดำทำอย่างนี้ เมื่อได้ยินเสียงเรียกของเด็กๆหมวดจีรันก็ก้าวถอยหลังไปสองก้าวปล่อยให้คำอิงกับทุนหอบหิ้วผักกูดเต็มกำมือเข้ามายืนประกบร่างครูสาวคนสวยคนละข้าง อ้าวจ่าดำกับอาหมวดมาทำอะไรตรงนี้คะ มีปืนใหญ่ด้วย เอามายิงใครล่ะคะ คำอิงถามจ่าดำด้วยใบหน้าสงสัย แต่ยังไม่ทันที่จ่าดำผู้ใจดีของเด็กๆจะตอบ ทุนก็พูดแทรกขึ้น ถามได้คำอิงนี่จ่าเขาก็เอามายิงผู้ร้ายนะสิ แล้วปืนนี่นะเขาไม่ได้เรียกว่าปืนใหญ่ เขาเรียกว่าปืน เอช เค รู้ไหม ทุนเอ่ยขัดน้องสาว พลางทำท่าเป็นผู้รู้เต็มที่ เพราะจดจำได้ดีที่จ่าดำเคยบอกเมื่อเด็กชายเซาซีถามเรื่องปืน ไม่รู้ล่ะ ก็ปืนมันใหญ่ก็จะเรียกปืนใหญ่ผิดตรงไหน ปืนใหญ่ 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 เอช เค เอช เค เอช เค หยุด หยุดเลยทั้งสองคน เราใช่ไหมที่พาครูมาที่นี่ ทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะ มันอันตรายรู้หรือเปล่า ถ้ายังไม่เชื่ออีกคราวหลังจ่าจะจับส่งไปเมืองพม่าฝั่งโน้นเลย จ่าดำดุแกมขู่เด็กทั้งสอง ไม่เอา หนูไม่ไปเมืองพม่า เดี๋ยวอดตายกันพอดี เด็กหญิงพูดพลางทำหน้าเบ้ เอาละเอาละคำอิง ทุน พ่อกับแม่เป็นห่วงแย่แล้ว พาครูเขากลับไปได้แล้วเดี๋ยวนี้เลย อาหมวดที่เด็กๆเรียกขาน ออกคำสั่ง และตวัดสายตาดุๆมาทางภูชิดา หญิงสาวที่ยืนนิ่งเงียบตั้งแต่เด็กสองคนโผล่มา จึงถลึงตาใส่เขาด้วยแววตาไม่เป็นมิตร ซึ่งจีรันก็เชื่อว่าเธอคงจะหมายหัวหมายใจเกลียดเขาไปนาน อาหมวดมดตะนอยไม่กลับด้วยกันหรอคะ คำอิงถามนายทหารหนุ่มด้วยท่าทางเอียงอาย กลับสิ แต่ว่าอาจะตามไปทีหลัง พาน้องกับคุณครูไปได้แล้วทุน หมวดจีรันพูดพลางตบไหล่ทุนเบาๆ ครับผม ตามผมมาครับครูใบตอง ทุนรับคำนายทหารหนุ่มด้วยน้ำเสียงหนักแน่นอย่างทหาร ทำเอาจ่าดำผู้ที่สอนการพูดจาเข้มแข็งแบบทหารให้เด็กชาย ถึงกับยิ้มออกมาอย่างภาคภูมิใจ โตขึ้นคงเป็นหนุ่มนิสัยดีสุภาพบุรุษเหมือนจ่าแน่เชียวเจ้าทุนเอ้ย ร่างสูงมองตามหญิงสาวที่เดินตามเด็กหญิงกับเด็กชายไปตามทางด้วยความรู้สึกแปลกๆก้ำกึ่งระหว่างความกังวลใจกับความรู้สึกอีกอย่างที่เขาบอกไม่ถูก แน่นอนความกังวลที่มีเป็นความรู้สึกธรรมดาของเจ้าหน้าที่เช่นเขาที่มีต่อทุกคนที่ทำงานในดอยน้ำกัดแห่งนี้ ยิ่งเห็นครูสาวคนใหม่หน้าตาสะสวยสะดุดตาทำให้เกิดความกังวลว่าจุดเด่นอาจเป็นพิษภัยได้ถ้าหากเจ้าตัวไม่ตระหนักถึงสิ่งนั้น ร่างสูงก้มลงมองวิทยุสื่อสารในมือแล้วก็อยากจะย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านี้สักสิบห้านาที รับรองว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ความห่วงใยมีอิทธิพลกับหัวใจของเขาจนทำอะไรห่ามๆแบบนั้น ภูชิดากับลูกศิษย์ตัวน้อยทั้งสองคน เดินมาถึงบ้านพักครูด้วยอารมณ์ยังขุ่นมัวไม่หายที่ตนเองต้องกลายเป็นตัวตลกของใครบางคน เท่านั้นยังไม่พอการที่ถูกต่อว่าหาว่าเธอไม่ศึกษาพื้นที่และศึกษาสถานการณ์ของหมู่บ้านในขณะนั้นให้ดี ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรทั้งนั้นเป็นเรื่องที่ออกจากเกินไป ก็จะให้เธอรู้ได้ยังไงในเมื่อเธอมาเป็นครูไม่ได้มาเป็นนักสืบเสียหน่อย หญิงสาวร่ำลาคำอิ่งกับทุนที่สัญญากับเธอว่าจะมาหาและพาไปเที่ยวอีก แล้วจึงเดินไปที่ก๊อกน้ำข้างบ้านเปิดน้ำล้างเท้า น้ำเย็นจัดจนไม่กล้าล้างนาน อากาศเริ่มหนาวเย็นทั้งที่เพิ่งผ่านการเดินออกกำลังมาหยกหยก ยังไม่ทันที่หญิงสาวจะขึ้นบ้านพักครูเธอก็เห็นรถยนต์คันหนึ่งแล่นมาจอดที่หน้าบ้าน แต่เมื่อเห็นว่าเป็นรถยนต์ลายพรางแบบทหารใบหน้าของภูชิดาก็บึ้งตึงขึ้นมาทันที จากนั้นก็รีบก้าวเท้าขึ้นบ้านพักครูอย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงการพบปะกับคนที่ไม่ชอบขี้หน้า แต่เสียงเรียกพร้อมกับเสียงย่ำเท้าหนักๆที่ตามมาทำให้ภูชิดาถึงกับชะงักแล้วหันกลับไปมองทางเบื้องหลังของตนเองทันที ครูใบตองครับ มีอะไรเหรอคะจ่าดำ เอ่อมีคนเขาฝากมาบอกว่ากลางคืนให้เปิดไฟหน้าบ้านไว้แล้วปิดบ้านล็อกกลอนข้างในให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าออกมาเดินเล่นข้างนอกดึกๆดื่นๆครับ สิ้นคำพูดของจ่าดำภูชิดาถึงกับขมวดคิ้วก่อนที่จะปลายตามองไปยังนายทหารหนุ่มที่ทุนกับคำอิงเรียกว่าอมวดซึ่งนั่งคอยอยู่บนรถจากนั้นก็หันกลับมาเอ่ยขอบคุณจ่าดำด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ขอบคุณค่ะที่มาบอก ฉันคงไม่กล้าไปไหนแล้วค่ะ กลัวพวกโรคจิตมาแกล้ง สิ้นคำพูดของคุณครูสาว จ่าดำก็ทำเสียงเหมือนมีอะไรติดคอ แล้วจึงรีบเอ่ยแก้ตัวแทนผู้เป็นนาย ที่นี่ไม่มีโรคจิตหรอกครับ มีแต่โรคไข้จ้า เสียงห้าวของหมวดจิรันเอ่ยเรียกผู้เป็นลูกน้อง ซึ่งจ่าดำก็ขานรับ พลางเอ่ยขึ้นกับคุณครูสาวพร้อมกับยิ้มแย่ๆ เสียงสวรรค์บัญชามาแล้วครับ ขอตัวก่อนนะครับครู รู้สึกเสียวสันหลังวับวาบพิกล ไปเถอะค่ะจ่า ภูชิดาพูด พลางหันหลังเพื่อเตรียมจะเดินขึ้นบ้านพักครูอีกรอบ แต่แล้วเสียงของจ่าวัยกลางคนก็เรียกเธอไว้ เอ๊ะ นั่นเขามาบอกให้ครูใบตองไปร่วมงานศพด้วยนี่ครับ สิ้นคำพูดของจ่าดำ ภูชิดาก็ถึงกับชะงักกึก พลางหันไปมองหาสิ่งที่จ่าดำพูดถึงด้วยความสงสัย เช่นเดียวกับหมวดจิรันที่เปิดประตูรถฮัมวี่แล้วเดินลงมาดูใกล้ๆเช่นกัน เมื่อทั้งสองมองตามนิ้วของจ่าดำ จึงได้เห็นธูปหนึ่งเล่มถูกจุดจนไหม้เกือบหมด ปักอยู่ที่พื้นดินข้างต้นรักเร่สีเหลืองสด ด้วยความอยากรู้ว่าใครจุดธูปมาปักไว้ แล้วเกี่ยวอะไรกับงานศพที่จ่าดำพูดถึง ภูชิดาจึงได้เดินเข้าไปดูใกล้ๆ จากนั้นจึงเอ่ยถามจ่าดำด้วยความสงสัย งานศพใครกันคะจ่าดำ งานศพของลีซอที่ถูกยิงตายเมื่อเช้าครับ จ่าดำอธิบาย ก่อนจะถามครูสาวกลับด้วยความสงสัย อ้าว ครูใบตองยังไม่รู้เรื่องเหรอครับ ยังเลยค่ะ ภูชิดาส่ายหน้าน้อยๆ โดยที่คำว่า ถูกยิงตาย ซึ่งได้ยินจากปากของจ่าดำเมื่อครู่นั้น ทำให้เธอเริ่มสัมผัสได้ถึงความไม่ปกติของที่นี่ จนในที่สุด ต่อมอยากรู้ของครูสาว ก็บังคับให้เจ้าตัวต้องถามจ่าดำถึงเรื่องคนที่ถูกยิงตาย โดยไม่สนใจใครอีกคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆ ทำไมเขาถึงถูกยิงตายล่ะคะ เขาคงไปเดินเล่นเหมือนคุณครูมั้ง คนที่ภูชิดาไม่ปรารถนาจะเสวนาด้วยก็เอ่ยทะลุขึ้นกลางปล้อง ทำเอาหญิงสาวเม้มปาก จากนั้นก็ค้อนใส่คนที่จ่าดำเรียกว่าหมวดมดตะนอยขวับใหญ่ทันที คนอะไร ชื่อมดตะนอย ชื่อไม่สมกับตัวเลย หญิงสาวค่อนแคะชื่อของนายทหารหนุ่มในใจ จากนั้นก็คิดอยากจะพูดใส่หน้าของเขานักว่า ไม่ได้ถาม แต่ดูจะเป็นการไม่สมควรนักจึงยั้งปากไว้ได้ทัน โดยงานนี้คนที่เขม่นหมวดจีรันก็ไม่ใช่แค่ภูชิดาเท่านั้น แต่รวมถึงจ่าดำที่แอบเคืองผู้บังคับบัญชาของตนเองเล็กน้อย โทษฐานที่ประชดประชันครูใบตองคนสวยของเขา หมวดตะนอยเขาพูดเล่นนะครับครู ความจริงแล้วลีซอที่ตายคงจะมีปัญหาขัดแย้งกับใครในหมู่บ้าน เลยได้กินลูกกระสุนอาก้าไปหลายนัด อิ่มจนเอาตัวกลับบ้านไม่ไหว ปล่อยแต่วิญญาณขึ้นไปเฝ้ายมพบาลที่เมืองผีครับ คารมเหลือรับประทานของจ่าดำ บวกกับตาซื่อๆของจ่าร่างท้วม ช่างกวนเส้นประสาทของนายทหารหนุ่มดีแท้ ว่าแต่คุณครูจะไปงานศพไหมครับ ปากถามครูสาว แต่ใจของจ่าดำลุ้นเต็มที่ว่า ไปเถอะครับครูจะได้เจอกันที่งานอีก คงไม่หรอกค่ะ ฉันไม่มีรถ อีกอย่างก็ไม่อยากไปไหนกลางค่ำกลางคืน มันอันตราย ขอตัวก่อนนะคะ คำตอบของครูใบตอง พร้อมกับภาพที่เธอกำลังเดินกลับเข้าไปในบ้านพักครูนั้น กระชากความหวังของจ่าดำให้หล่นตุ๊บลงกับพื้น จากนั้นก็ถูกกระทืบซ้ำด้วยเสียงหัวเราะหึ่ๆในลำคอของผู้หมวดหนุ่มแถมอีกหนึ่งดอก และพอมานั่งในรถที่มีพลทหารนโมขับมารับ หมวดจีรันก็ค่อนแคะอีก จ่าพูดมากจนเขากลัวขี้หดตดหายแล้วมั้ง เกิดเขากลัวจนไม่กล้าอยู่ต่อจ่าจะบอกกับผอ.ว่าไง ถ้าครูใบตองหนีหมวดก็วางปืนมาสอนหนังสือแทนสิครับ จ่าดำเอ่ยขึ้นมาอย่างหน้าตาเฉย ได้สิ แต่ว่าต้องเป็นวิชายิงปืนนะ และต้องเอาจ่าดำมาเป็นเป้ายิงระยะ ยี่สิบ เมตรด้วย สิ้นคำพูดของนายทหารหนุ่ม เสียงพลทหารนโมซึ่งทำหน้าที่คนขับก็หัวเราะก๊ากออกมาอย่างอดไม่อยู่ ก่อนจะทำสำรวมเมื่อจ่าดำเอ็ดเอา ประกอบกับนึกว่าไม่สมควร เพราะอยู่ต่อหน้าผู้บังคับบัญชา แต่กระนั้นพลทหารเส้นตื้นก็ยังทำเสียงเหมือนมีอะไรติดคอ จึงโดนจ่าดำตวาดคาดโทษเอา คำอะไรว่าไอ้นะโมตัสสะ เดี๋ยวเถอะ จบบทที่สี่ทับหนึ่ง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ